โย่สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม บีเอ็มนะครับ อ่า ช่วงนี้ก็ ปกติดี อ่า แต่ผมจะมีเรื่องแจ้งให้ทราบ แต่ก่อนที่ผมจะแจ้ง เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนี้กันนะครับ เกมชีวิตในคุก เกมนี้อาจจะธรรมดาสำหรับทุกคน แต่พอเข้าไปเล่นจริงๆแล้ว มันมันมากๆเลย ไม่เชื่อก็เดี๋ยวเราเข้าไปเล่นดูกันเลย ก่อนอื่นเลย รอมันเข้าก่อน เป็นหนึ่งนะ ปิดไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นก่อน อ่ะไป ไปไปไป เกมเข้าไม่ได้เหรอ อืม ระหวังว่าเกมเนี้ย จะไม่ทำให้ผมผิดหวัง หวังว่าเกมนี้จะไม่ทำให้คลิปเด้ง นะ หวัง หวังว่าไอ้คำที่ผมพูดทุกคนจะเข้าใจนะ ไอ้คำว่าบอกว่าคลิปจะไม่เด้ง ที่ผมพูดไปเพราะว่า ตอนที่ผมทำคลิปตลอดเนี่ย คลิปมันจะชอบเด้ง ตอนเนี้ยหาเกมก่อน เฮ้ย มันอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ย มันอยู่ส่วนไหนของแมป ทำไมเราไม่กดฟานวะ อ่ะนี่ไง นี่ไง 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 เดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็นโจรนะครับ เป็นโจร แต่คำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้อาจจะมีความรุนแรง นิดหน่อย เพราะฉะนั้น อย่าทำตามนะครับ ผม ตอนนี้รอเข้าเกม หวังว่าทุกคนอาจจะ โอ้โห ทีมไม่สมดุล นักโทษ อยากเป็นนักโทษอ่ะ อ่า ทุกคนรอก่อนนะครับ รอต่อไปเรื่อยๆ อ่า อ่า เดี๋ยวเราเล่นเป็นกาดก่อนเลยกันนะครับ อุ้ย จับได้ละ ตัวคนแรก เออ ไม่เป็นไร ให้เกม เกม โอ้ย เกม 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 อ่ะ โอ้ แหลกจัง เอาใหม่ ไป ดู ไป โอเค ไม่แหลกแล้ว เย่ นั่นไง เออทำไมยิงไม่ได้วะ อ่ะเป้าหมายของเรา ไอ้โจรนั่น ไปไปไป จับได้ละ เออ โอ้ นี่แหละ ตรงนี้แหละมันจะสนุกมากๆเลย ไอการที่จะมี โอ้ยแหลกแหลกแหลก โอ้เกมแหลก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  เฮ้ยถอยดิ ยังไง จับได้ละ โอ้ยแหลก โอ้ย มันจะแหลกอะไรแหลกหนาเนี่ย อืม ฮ่าฮ่า แตก แตกหนึ่ง เออ อ่ะเดี๋ยวไปกดเมนูก่อนนะครับสลับทีมได้ยังโอ้ทีมไม่สมดุล เป็นตำรวจต่อไป อืม ไปไป เฮ้ยเดี๋ยว คนหายเท่ากับ อย่าบอกนะ เฮ้ยได้แล้ว อ่า อ่าเดี๋ยวเราเล่นเป็นโจรนะครับ นี่เคล็ดลับในการหนี หนึ่งเอาค้อนมา หยิบมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เราเดินไป เดินชิวๆเลย เดินเหมือนไม่เดินเหมือนไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะ เดินไปเลยเดินชิวๆชิวกาย อ้าวเฮ้ย เหมือนตำรวจรู้ โอ้ เฮ้ยเฮ้ย อ้าว พักพวกหาย เฮ้ยพี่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 มามา มาทางนี้พี่มาทางมาทางนี้ทางนี้ พี่ช่วยผมหน่อยพี่ อ่าไหนๆก็อยู่นี่แล้ว ขอโทษพี่ขอโทษพี่ขอโทษขอโทษ เอ้า ยิงผิดชีวิตเปลี่ยน อ่ะเดี๋ยวเราไปเอาเดี๋ยวเราอัพเดี๋ยวเรากลับไปกลับไปเอาค้อนใหม่นะครับ โอ้ย เฮ้ย เพื่อนได้คีย์การ์ด ไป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  let's go พี่ ขอบคุณครับ อ่าความสนุกเริ่มแล้ว อ่า reset แตก ที่ผม reset ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะผมจะมาอยู่ตรงนี้ ผมจะเป็นโจรเตรียมเรียบร้อย อย่างแรกเลยหยิบปืน Let's go Let's go โอ้ย อ่ะเพื่อนไป เนี่ย อ่าปืนลูกสอง ไปไปไป ไป Let's go โอ้ยเออแหลกเป็นเหตุ เอ๊ะแป๊บนึงนะ ปิดเสียง ลืมปิด โอ้ย โอเคหายแหลกแล้วแหลกนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้ง ปืน เอ เค พร้อม ปืนลูกซองพร้อม พร้อมสวมบทบาทเป็นเพียก ไป เออ อ่ะเดี๋ยวเรามาซุ่มยิงกันตรงนี้ก่อน อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ตรงนี้อ่ะวางไว้ตรงนี้กัน นี่ไง
หิวยังลูกยังใช่ไหม
ยังครับ
ถ้าทอดไก่มีไก่อยู่สี่ห้าชิ้นแบ่งกันนะลูกนะซื้อต้มจืดนะโอเคไหม
แตก ครับแม่
โอเคไหมเอี้ยง
อ่าแม่ไปแล้ว อ่ะทำคลิปต่อเพื่อน ไป โอ้ย แตก มาเลยเพื่อน ไปสู่อิสรภาพ ไปไปไป คุ้มกันให้คุ้มกันให้ แตกข้อหายิง เออแตกโอเคไม่เป็นไร ถ้าเราตาย เราจะเกิดในนี้แต่ว่าถ้าเราโดนจับอันเนี้ยงามเลย เพราะว่าถ้าเราโดนจับปุ๊บเราจะเป็นนักโทษอีกครั้งเราจะกลับคุกอีกครั้ง ไป ไป เด็ด ไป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  ขับไปเลยซิ่งไปเลย เหินทะลุเวหา รู้สึกว่าคลิปรู้สึกว่าทำคลิปสนุกมากขึ้น และหวังว่าทุกคนจะสนุกในการดูคลิปของผมนะครับ ไป <laughs> Let's go อ่าฮะเกมโอเกโอเกมเกม จักเอือ เออช่างมันเลยไม่เป็นไร เฮ้ยเหมือนโจรเราน้อยลงนะ เริ่มเกมแล้วไงเกมเริ่มแล้ว เหมือนคนที่แหกคุกเริ่มน้อยลงนะครับมา เดี๋ยวผมจะไปซุ่มทางอีกทางนึงนะครับ ไป เดี๋ยวเราจะไปทางซ้ายกันนะครับ หมายถึงรั้วเราจะไปรั้วทางซ้าย เออไม่ใช่ดิ เออไปทางเดิมดีกว่า Let's go เดี๋ยวอีกไม่ช้าเดี๋ยวผมจะมีมิวสิกมิวสิกวิดีโอเป็นของตัวเองเลยนะครับ เออและอันเนี้ยขอเนี่ยครับ ผมไปผมไปดูยอดดูมานะครับ ยอดดูของผมตอนเนี้ย เออ ยอดดูของผมตอนเนี้ย มีคนดูเยอะแต่ว่ายังไม่มีคนติดตาม เพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ติดตามกดเลยนะครับเพราะว่าใครที่กดติดตาม คนนั้นเท่ากับคนนั้นหล่อมาก คนนั้นเท่ระเบิด แล้วก็กดกดไลค์เนี่ยนะครับขอร้องแหละ please อ่ะเราเราเริ่มนอกเรื่องแล้วอ่ะ ไป ขับไปเลยเถอะ อ่ะ ปืนลูกซองลูกพ่อ หกนัดเป็นของเธอ แตก อ้าวแตกแล้วเหรอ แตกง่ายจัง โอ้โห โอ้ยจะปุ้ง โอ้ยชิคตุส อ้าวตาย <laughs> ตาย ไป ลงไปช่วยเพื่อนกันเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยเฮ้ยโย เฮ้ยโย เฮ้ย นี่เนี่ย ได้แล้ว ไปบรบรนี่มี มีนี่มีนี่ มีคีย์การ์ดมาเร็ว ออกมา มีคีย์การ์ด เฮ้ยเพื่อนมาดิ เฮ้ยเพื่อนมามามา เหมือนมีเพื่อนคนนึงจะเข้าใจนะ เฮ้ยเออ เอ้า โอ้โดนจับ โอ้ไม่เป็นไร เพราะยังมีหวังอ้าว อย่างแรกเลย หยิบค้อน เฮ้ยเอ้ยโอ้พี่คงกระดูกขอบคุณมากครับ กดฆ่าตัวตาย พี่แหละ พี่โคงกระดูกโคตรเท่นะเปิด ไปไปไป ยิง ทะลุเหินไม่หาฮ่าฮ่า ไป Let's go โอ้โหเหมือนว่าคนคนที่แหกคุกอะเริ่มเยอะแล้วนะครับ อ่าและตอนกลางคืนซะด้วยแล้วเหมาะแล้วเหมาะกับตัวเราด้วยเพราะตัวเราดำไม่ปี ไป เดี๋ยวจะเดี๋ยวเราจะไม่เสียเวลา เดี๋ยวเราจะ ไป เอ๊ะ เพื่อนยิงอะไร ไป เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนยิงอะไรเนี่ย อ่ะ โอ้เป็นไงโอ้เป็นเฮีย เว้ย ยิง แตก ยังไม่แตกอีกเหรอ โอ้ยซ่อนก่อนซ่อนก่อน โอ้โห กระสุนหมด อืม อ่ะต่อโอ้ย ไอ้นี่กบฏเหรอเนี่ย บายโบ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้นี่กบฏกบฏอังวะ ได้ ได้โดน ไอ้นี่กบฏ ได้โดนจริง
ไอ้หนูขอมาเล่นด้วยได้ไหม
อืมได้ได้ได้ อ่า เหมือนน้องผมจะมาเล่นด้วย
เล่นได้นะ
ตอนนี้เหมือนว่าน้องผมจะเข้ามาเล่นด้วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี แต่ว่า น้องผม มาตอนไหนไม่มา มาตอนที่ มาดิครับ แล้วมาตอนไหนไม่มา มา มาตอนที่จะลบกัน เอ้ย เฮ้ย เห็นเราไหม เฮ้ยโหเห็นไหม ได้เพื่อน เปิดประตูให้หน่อย อ่าไม่น่าจะไม่ต้องแล้วแหละจะช้าวะเนี่ยอุ้ย แตก แตก โอเคไปยังอยู่ไหน
แอมมัน
ไปไปไปเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ เอาเร็วๆไปเลยไปเลย ไปเองเลยไปเองเลยเร็วๆ คานด้วย ไปเลย ไปเป็นใช่ไหม เดี๋ยวพี่สกัดให้ ทีมเวิร์กต้องมา เพราะพี่น้องสำคัญอุ้ยขอโทษเปลี่ยน ทีมเวิร์กสำคัญพี่น้องก็สำคัญ ทุกคนสำคัญ เฮ้ยทุกคนเรามีคีย์การ์ด เฮ้ยทุกคนเรามีคีย์การ์ด เอาตาย ตอนนี้เกมได้กลับมาอีกครั้ง เฮ้ยเพื่อนมานี่มานี่มานี่
มันยิงตายอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมไปช่วยน้องก่อน วิ่งอยู่ไหน
เอ็ม
อยู่ไหน
อยู่นี่
มานี่มานี่ตามมาตามมา
ได้ เอา
วิ่ง ไปไป ไป มาตามมา จะช่วยจะช่วยได้ได้คนหนึ่งแล้วไม่เป็นนะ เอาไป มานี่ ไปไป ปิดปั๊บ ปิดปัด ไปเลย ที่เหลือพี่จัดการเอง
แล้วไงต่อ
แล้วก็เอิมเอียงลงไปเลยลงไปเลย
ตรงไหน
ไอ้ด้านนอกอะลงลงไปด้านนอกแล้วก็กด reset ตัวเองอะ
หมายถึงภูเขานั่นนะ
อืม
reset
เออช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วยจะตายโอ้ขอบคุณ
เดี๋ยวมาละ
เอิม วิ่งไม่ต้องไม่ต้องมารับพี่นะ โอเคนะ
ได้ ตามนั้น เอาผิดทาง
เพราะพี่ยังไหว
ถ้าไม่ไหวบอกเดี๋ยวมารับ ด้วย
เออตาย
เราซื้อแกง
อิงแป๊บนึงรอรอพี่ก่อนนะพี่เดี๋ยวพี่จะไปหาอิงอ่ะ
ตอนนี้หนูหนูสปอยรถแล้วเนี่ย
เอ้
หยิบรถมาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวครั้งเนี้ยเดี๋ยวผมจะลดไปครั้งสุดท้ายนะครับ
เอ้ยเล่น
ถ้าถ้าผมตายเมื่อไหร่คือเกมจบเลย
หนูขับเองนะสามสองหนึ่ง
ไปเลย ถ้าผมตายปุ๊บผม คลิปจบเลยโอเคนะครับ เดี๋ยวถือปืนเดี๋ยวเอี้ยงเดี๋ยวพี่ถือปืนปืนปืนลูกซองเนี่ยนะ
ไม่ต้องเพื่อนถือมาให้แล้ว
ไม่ใช่เดี๋ยวโอ้ แล้วจอดตรงไหนไม่จอดจอดตรงนี้โอ้อ่าพี่ออกละ มานี่อิง ไป กลับไปกัน เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าโจรมันเริ่มน้อยขึ้นอะ ว่าไหมอิง
ว่าเหมือนกัน เออโจรน่าจะเป็นตำรวจเยอะนะ
ไม่ใช่อิงโจร เหมือนโจรน่าจะถูกจับเป็นเป็นนักโทษแล้วอะ
หรือว่าโจรแหกคุก ก็หมดแล้วอ่ะ
ไม่รู้อะไม่รู้เลยแต่ที่รู้คืออะ คือเราต้องพิชิต
พิชิตคืออะไร
อำนาจ
อำนาจคืออะไรอะถามจริง
เราต้องได้อำนาจในการ เออมาแล้วอำนาจในการคุ้มครองคุกนี้ตลอดกาลการ
ปีไหนอะ
การฮะ
ปีไหนอะ
ก็ปีนี้ไง แตก ไม่มีไม่มีไม่มีคีย์การ์ดมีแต่ปืนให้ เอ้ย โอกลับก่อน อืม ช่วยด้วยเพื่อน
ยิ่ง อ่ะ
เอ้าเพื่อนไม่มีคีย์การ์ด Friend has Friend has not key card
ไอ้ เพื่อนมาติด
โอ้โหไม่ต้องเอาคีย์การ์ดแล้วแหละเพราะคีย์การ์ดมีเพียบเลย โอ้โหจุ๊บ เก็บตาย
แม่หนูตกภูเขาอะทำยังไงอะ
ไม่เป็นไรอิงเดี๋ยวอิงเออใช่
reset
โอเคเรียกไปนึกว่า นึกว่าตำรวจ
แต่สุดท้ายมันก็ reset อะ
อืม เฮ้ยครั้งนี้เกือบตาย
ไป โจรอะทำไมต้องมาทุบ แบบคอส คอสทานอส
เดี๋ยวเขาว่าไงอีก
คอสทานอส ที่ไม่ใช่ทานอส
โอ้ยเดี๋ยวโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออ โอ้ยจับไปเถอะ อ่าไหนๆก็ถูกจับแล้ว คลิปขอเท่านี้นะครับบ๊ายบายเอ้ยเดี๋ยวแต่ก่อนจะไป ขอฝากหนึ่งครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยคอมเมนต์ดีๆล่ะเพื่อที่ เพื่อที่จะให้ผมมีกำลังใจในการทำคลิปนะครับ เออแล้วเหมือนว่าที่ผมบอกว่าใครจะ add ผมก็ add ได้ เหมือนมีคน add เลยนะคนแรก อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูใคร ไม่แน่ใจนะว่าใช่คนที่ add Roblox ผมหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปดูให้
ขอดูด้วย
อืมเหมือนน้องอยากรู้ด้วย อ่ะแป๊บนึง อ่าใครเนี่ยอ่ะนี่ไงคนเนี้ย คนที่ดูอยู่ก็ หวังว่าที่ผม add ไปคนนั้นเขาจะดูนะครับ อ่ะแค่นี้นะครับ บ๊ายบาย